안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมกร k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Twice กันนะครับ เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับที่มีการรายงานออกมาว่า Twice นั้นได้รับรางวัลนะครับ แล้วก็จะเดินทางเข้าไปร่วมงานประกาศรางวัลของ Billboard นะครับใน Billboard Women in Music Awards เดินทางไปจากเกาหลีใต้เนี่ยไปถึง Los Angeles กันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งงานในครั้งนี้นะครับก็จะจัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง มีนาคมของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ Billboard Women in Music นะครับที่ Los Angeles นั่นเอง ล่าสุดก็มีการเปิดโปสเตอร์ออกมาแล้วนะครับสำหรับ Twice รวมไปถึงโปสเตอร์ของคนที่จะเข้าร่วมงานนะครับศิลปินต่างๆ มากมายเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นก็มี Twice ด้วยนะครับที่เป็นตัวแทนจาก K-pop อีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปสุดปัง แฟนๆดีใจกันมากๆเลยนะครับกับการประกาศออกมาครั้งนี้เป็นอีกหนึ่งงานอินเตอร์ที่แฟนๆอยากเห็น Twice เข้าร่วมมากๆ และก็บอกกันไปเลยว่าถ้าหากเข้าร่วมงานครั้งนี้เนี่ยก็ไปโปรโมทเพลงใหม่ล่าสุดที่เป็นเพลงอินเตอร์เป็นเพลงอิงนะครับที่งานนี้กันไปเลยกับ Moonlight Sunlight ไปโชว์ไปร้องไปทำการแสดงให้ได้เห็นกันไปเลยนะครับกับเพลงอินเตอร์เพลงใหม่ล่าสุดของ Twice นะครับ Moonlight Sunrise นั่นเอง เพลงดีมากๆเลยนะครับใครชอบเพลงนี้กันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับ Twice กับการเข้าร่วมงานของ Billboard ในครั้งนี้นะครับกับ Billboard Women in Music นั่นเอง หากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะนำมาทำคลิปแชร์ให้ได้คนติดตามกันเลย ก่อนอื่นเลยในคลิปนี้ทุกคนจะต้องอย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับให้กับ Twice แล้วก็มาคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับ Twice กันรัวๆเลยนะครับคลิปนี้เรามาอัปเดตไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเรากันไว้ด้วยแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ Twice กันด้วยนะครับสวัสดีครับ อันยอง